สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ เมื่อวานค่ะ กินขนมจีนนะคะ ทุกคนก็เลยต้องมาใส่ชุดนี้ เดี๋ยวมาออกกำลังกายท่าไหนดีทุกคนออกกำลังกายท่าไหนดี แล้วเรามาปูเสื่อโยคะก่อนนะ ชึบ เอาท่านี้ดีกว่า ลดพุง กินเยอะมากเลยเมื่อวาน พักก่อนสิบวินาที เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อดู ขนาดเมื่อวานกินขนมจีนกินแล้วก็กินอันนี้ด้วยค่ะทุกคน มีมะม่วงด้วย มะม่วงสุก สุดยอดแซ่บละ โอ้ยเกือบลืมพัก ทำเพลินไปเลยนะคะ โอเค ไปต่อ กินเยอะก็ต้องมาออกกำลังกายนะคะ เผาผลาญนิดนึง